อนแรกอะมีความเชื่อเลยว่าคนแกล้ง
อืม
คนมาผิวปากมีแ
อืม
แกล้งแน่
ฟนคลับไป standby แถวนั้นแน่นอนรู้ว่าเรามาถ่ายหรือเปล่าแล้วแบบว่าแบบไปเตรียมเซตแบบพอเราออกมาจาก
ๆอา
location ปั๊บเอาตะกร้าย้ายปุ๊บแล้วพอเราเข้าไปโยนหินเข้ามาหรือว่าแบบเสียงผิวปากตอนนั้นอะคือแบบปกติเราหาผีมาแบบร้อยกว่าเทปอย่างเงี้ยเรา
อืม
ค่ะ
รู้สึกแบบอุ้ยนี่มันอภินิหารเกินผมทำมาร้อยคลิปไม่เคยเห็นแบบผมยังไม่เคยได้ยินเสียงชัดขนาดเนี้ยแบบไม่เคย
อืม
อืม
ติดในกล้องแบบเสียงเดินอะไรขนาดนี้แบบคนอื่นภวังค์จะตกน้ำไม่เคยเป็นขนาดนี้มาก่อนก็เลยคิดว่ามีใครมาแกล้งหรือเปล่า
อือฮึ
เราก็เลยแบบมีการไปหาคำตอบนะคุณทับทิมเนาะ
ใช่ เพราะว่า อ่า มันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเหมือน เอ่อ มีเสียงจากชั้น สอง อะค่ะ มันได้ยินกันบ่อยมากเสียงแบบ
อืม
ปึ้ง แบบดัง ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วมันมีจังหวะที่เหมือนน้องอะ น้องอะคอยเฝ้าอยู่จังหวะที่เฮียออกมาแล้ว เพราะว่าเฮียยังไม่กล้าเข้าเนาะ
อาๆ อา
น้องก็ยืนสแตนด์บายดูข้างหน้า เพราะตะกร้ามันย้ายที่ เขาเลยกลัวว่าแบบ
อืม
เฮ้ย จะมีคนเข้าไปหรือเปล่า เขายืนเฝ้าเลย
อืม
ยืนเฝ้าข้างหน้า สุดท้ายเหมือนยืนไประยะหนึ่งอะค่ะ มันมีเสียงจากชั้น สอง ดัง ปึ้ง ทีมเนี้ยวิ่งขึ้นไปเลยค่ะ วิ่งสวนขึ้นไปด้วยความเร็วเลยว่าแบบจะไปดู ถ้าสมมุติมีคนก็จะเห็นจะ ๆ เลยว่าแบบ
แน่นอนอะ
ใช่ มันเป็นคนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย สรุปขึ้นไปไม่มีใคร ไม่มีอะไร แล้วก็วิธีการหนีอะ ถ้าสมมุติจะหนีจากชั้น สอง อะ คือต้องกระโดดจากชั้น
ต้องโดด
สอง ลงมาทางเดียว ซึ่งทางนั้นน่ะมันก็คือทางเข้าที่น้องยืนเฝ้าอยู่
อ๋อ
มันตรงกันด้านบน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีทางเข้าออกทางเดียวเท่านั้นที่จะสามารถออกมาได้
อืม ใช่
ใช่ข้างทางเดียว
แล้วไม่มีที่แอบ คือเราแบบไปกลางวัน ไปแบบไปค้นยังไงก็แบบ ก็ไม่มีจริง ๆ อะค่ะ มันไม่มีที่แอบแล้วก็แบบ
มันป่า มันรกแบบ
ใช่
มึงต้องทนน่ะ <chuckles> ถ้าแอบมึงต้องเก่งมากอะ
<chuckles>
มันต้องอดทนสูงอะ
อืม
แล้วมันจะมาอดทนเพื่อเราเพื่ออะไร
ใช่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถูก
แปลว่าเราเข้าไปสถาน
อืม
สถานที่นั้นน่ะ คือ สาม ครั้ง ส่วนตัวคุณทับทิมเอง
สาม ไหมคะสามประมาณ
สาม ครั้งหนึ่ง สอง สาม
ประมาณสอง
ประมาณ สาม มีครั้งที่ไปพิสูจน์ไอ้นี่ด้วยกลางวันใช่
ตอนกลางวันอ่ะตอนกลางวัน
ตอนกลางวัน
ประมาณสามครั้ง
สามครั้ง เรียกว่าถ้าจัดอันดับ สิบ ให้คะแนนเต็ม สิบ ที่นี่เฮี้ยนขนาดไหนคะแต่ละท่าน
โอ้โฮ อันนี้คือได้อันดับต้น
ถ้าผม
ๆแน่
เออ ถ้าผมหาเขาอะ
ๆ
ก็คือที่อันดับ หนึ่ง
อื
อันดับหนึ่ง
อืมเท่ากัน
ม
อาครับผมถ้าหาเขาก็
อันดับหนึ่งไม่เคยมี
ใช่
ที่ หนึ่ง
ปาฏิหาริย์ขนาดนี้มาก่อน
ไอ้เสียงนั้นมันยังอยู่ในหูผมเลยนะ ยัง ยังหาคำตอบไม่ได้ มัน
เนี่ยให้คุณทับทิมเล่าสิว่าพอเราไปหาผีที่ตอนกลางวันอ่ะแล้ว
อะไรวะ
อืม
เราไปถามคนชาวบ้านละแวกนั้นอ่ะบ้านหลังเนี้ยมันเป็นยังไง
ก็คือไปถามบ้านที่แบบอยู่ติดด้านหลังเขาเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นคุณป้าคนหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าละแวกเนี้ยมีแต่คนแก่แล้ว แล้วเขาก็แบบเหมือนนอนเร็ว
อืม
ใช่ใช่
ก็เลยถามเขาว่าแบบ เฮ้ย มีโอกาสไหมที่จะมีคนแถวนี้มาแกล้ง อะไรอย่างเงี้ย เขา เขาก็แบบว่าไม่มีหรอก เพราะว่าแบบไม่กี่แบบ สองทุ่ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เข้าบ้านนอนกันหมดแล้ว ใช่ แล้วก็เลยถามเขาว่าแบบบ้านหลังเนี้ยมีเกิดเหตุการณ์จริง ๆ ใช่ไหม ตามประวัติที่เราได้ยินมา เขาก็เหมือนแบบไม่กล้าพูดว่าแบบ
อืม
ใช่ มันมีคนเหมือนแบบ อืม อย่างงั้นแหละ อย่างงั้นแหละ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้เกิน กลัวพูดไปแล้วเหมือนแบบจะโดนมาหาหรืออะไรอย่าง
อา
อืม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 
งี้
กลัวผี
<chuckles>
คุณป้าก็ไม่กล้า
มาหลอก
กลัวกระแทกกลับ
พูดใช่
อะไรอย่างเงี้
ใช่
กลัวโดนหลอก
ยเออ
ก็ ก็ใช่ มันเกิดเหตุการณ์ผูกคอตายอย่างนั้นจริง ๆ